ชมอยู่กับผม Noodle เหมือนเดิม เออแล้วก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่จะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปแบบ Tower Defense คลิปเล่นเกม แล้วก็มาอัปเดตว่าตัวเอง เล่นเกมอยู่หรือเปล่าซึ่ง ข้างล่างนี่จะบอกได้นะว่าเล่นเกมอยู่หรือเปล่า ก็ ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปผมก็ไปฟาร์มหลังไมค์มา เพียบเลย
ตอนที่
<laughs> แบบเพียบเยอะเลยนะ ก็ ไอ้
เทียบ
ก็นะโทรศัพท์มือถือ โอ้แล้วก็แหลกด้วย ก็ผมไปฟาร์มได้มา
โทรศัพท์มือถือ
ผมจะมาอัปเดต
แหลกด้วย
พูดซ้ำทำไมเนี่ย เออก็
ได้
ที่ได้มานะครับก็จะมี
ก็ เดี๋ยว
Santa ที วี Man ซึ่ง
เออ
ไป trade มาเนาะ แล้วก็
แซนต้าทีวีแมนซึ่ง
ผมก็ได้เออ Titan Speakerman อัปเกรดเด็ก Titan Speakerman ซึ่งผสมได้มาส่วนนี้ก็เหมือนกันพี่คิริโตะ
ไปเทรด แล้วก็ ผมก็ได้ สติ๊กเกอร์แมนอัปเกรด
ก็คือ กิส Cameraman หรือคือพี่คิริโตะ
ผมได้มา
แล้วก็นี่ตัวอีเวนต์ตัวหนึ่ง
เหมือนกัน โต
อีเวนต์ฉลองปีใหม่ซึ่ง
คาเมล่าแมนหรือคือพิคิโต
ไม่รู้ชื่อเพราะฉะนั้นไม่อ่าน
ก็นี่ตัวอีเวนต์ตัวหนึ่ง อีเวนต์ฉลอง
แล้วก็ ดี เจ Force Speakerman อันนี้
ปีใหม่
มีตัวหนึ่งผมผสมได้มา
ฟอส
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปได้จากอีเวนต์มา แล้วก็นี่แน่นอน
มีตัวหนึ่งผมผสมได้มาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไป
เอ่อเอล Camerawoman น่าจะรู้จักนะเออ
แล้วก็นี่แน่นอน
เนี่ยส่วนพวกนี้ที่เหลือผมก็ไปสุ่มได้มาบางตัวก็
เอลคาเมล่า
ไป trade ได้มา นี่ตัวอีเวนต์ผมหาครบแล้วผู้หาครบมาแล้วอีเวนต์ใหม่หาครบมาแล้ว
ก็
ก็ไปแอบไปฟาร์มมานิดนึง
นี่
นิดเดียวจริงๆ
แอบกูหาเขามาแล้วอีเวนต์
ไม่ได้ฟาร์มเยอะเลย
ก็ไปแอบไปฟาร์มมันนิดนึง
พูดจริงนะ เอาปิดปิดเสียงดีกว่า
ไม่ได้ฟาร์มเยอะเลย
เอาไม่ไม่ปิดเพลงโอเค
ปิดเสียง เอามาปิดเพลงโอเค
โอเคปิดเพลงแล้ว แล้วก็ข่าวสารก็เนี่ยนะ ก็ปกติ
โอเคปิดเพลงแล้ว
จะเงียบทำไม
แล้วก็ข่าวสารก็นี่นะ
<laughs> นะผมใช่คนพูดเก่ง แล้วก็ส่วนเรื่อง
ปกติ จะเงียบทำไม
ถามว่า จะเล่นต่อไหมคลิปนี้มีอยู่แล้ว
นะผมใช้คนพูดเก่ง
แล้วก็เรื่อง
แล้วก็ส่วนเรื่อง
แล้วก็เรื่อง
ถามว่า จะเล่นต่อไหมคลิปนี้
เน็ตที่บ้าน คือเน็ตที่บ้านผม
แล้วก็เรื่อง
มันไม่มีฮะก็
แล้วก็เรื่อง
ก็เลยไม่ได้ลงคลิป
เน็ตที่บ้าน
ตอนนี้ผมอยู่บ้านย่าก็
เน็ตที่บ้านผมมันไม่มีนะก็
ลงคลิปได้ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งว่าผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ
ก็เลยไม่ได้ลงคลิป ตอนนี้ผมอยู่บ้านย่า
ก็จะทำแอนิเมชันแทนไปก่อนแล้วกันนะ
ย่า
ผมจะเข้าใจจะหันหน้านี่ทำไมล่ะตัวละคร
ก็จะมาแจ้งว่าผมจะไม่ลงคลิปบ่อยๆ ก็จะทำแอนิเมชันแทนไปก่อนแล้ว
โอเค ก็อัปเดตแค่นี้แหละ
ผมจะเข้าใจหันหน้าทำไม
บ๊ายบายครับท่านผู้ชม โอเค ก็อัปเดตแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม